ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ แกรี่ เนวิลเชื่อเจอเก้นคล็อปก็แอบเสียวในเกมเยือนเรือใบแมตช์หน้า แกรี่ เนวิลนักวิเคราะห์ลูกหนังชื่อดังของสกายสปอร์ตชิงโยนแรงกดดันให้กับเจอเก้นคล็อปผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลก่อนเกมบิ๊กแมตช์ที่ลิเวอร์พูลจะต้องดวลกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่าการเยือนเอติฮัดสเตเดียมเที่ยวนี้คงจะสร้างความหนักใจแก่แชมป์เก่าไม่มากก็น้อย หงส์แดงลิเวอร์พูลเผชิญปัญหาผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กบาดเจ็บทั้งเวอร์จิลฟานไดตัวขัดตาทัพอย่างฟาบินโยขณะที่โจเอลมาติปเองก็ยังมีสภาพร่างกายที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นัก ส่งผลให้ในตอนนี้พวกเขาเหลือเสาหลักก็คือโจโกเมสที่เลือกจับคู่ระหว่างสองแข้งอ่อนประสบการณ์ในเกมใหญ่อย่างนาธาเนียลฟิลิปและลิสวิลเลียมเท่านั้น ประกอบกับผลการแข่งขันในฤดูกาลก่อนที่ในตอนนั้นจัดแข้งชุดใหญ่ลงสนามแต่ก็ยังแพ้ไปถึง0-4 นั่นทำให้แกรี่เนวิลเชื่อว่าในนัดที่จะถึงนี้เจอเก้นคล็อปเองจะต้องมีความรู้สึกกังวลอยู่บ้าง ภาพรวมที่ผ่านมาในการรับมือปัญหาขาดเซนเตอร์แบ็กในการที่พวกเขาไม่มีเวอร์จิลฟานไดนั้นลิเวอร์พูลก็ทำออกมาได้ดีแต่มันก็ไม่ได้ทำให้ผมประหลาดใจนัก แกรี่เนวิลกล่าวกับพอดแคสต์ของตัวเอง มีโอกาสไหมที่ทีมจะหาทางแก้ปัญหานี้ด้วยการยืมตัวผู้เล่นหรือคว้านักเตะหน้าใหม่มาแบบซื้อขาดนะหรอ ก็คงจะต้องรอติดตามเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะต้องรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลในสัปดาห์หน้า ผลการแข่งขันเป็นอย่างไรส่วนตัวมองว่าเจอเก้นคล็อปเองก็คงจะกังวลไม่ใช่น้อยเมื่อได้เห็นปัญหาที่หมกเอาไว้ถูกเปิดเผยออกมา แกรี่เนวิลอดีตนักเตะของปีศาจแดงออกโรงขู่ทิ้งท้าย ตัวความหวังหักปีกหงส์เป๊ป กาดิโอล่ามองบวกกุนอาเกโรอาการดีวันดีคืนแอบหวังหายทันลงยิงหงแดง เป๊ป กาดิโอล่ากุนซือสมองเพชรของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงมองโลกในแง่ดีว่าเซอร์คิโอ อาเกโรกุลกองหน้ามากประสบการณ์ของทีมนั้นจะมีสภาพร่างกายสมบูรณ์และพร้อมจะลงสนามช่วยทีมดวลกับลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์ที่ 8 พฤศจิกายนนี้ หัวหอกชาวอาร์เจนไตน์พลาดช่วยทัพเรือใบสีฟ้าใน 2 เกมล่าสุดหลังจากที่นักเตะได้รับบาดเจ็บหนักในเกมที่พวกเขาเสมอกับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ด 1-1 เมื่อวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมาส่งผลให้กุนนั้นมีปัญหาสภาพความฟิตจนพลาดลงเล่นในเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ปะทะกับโอลิมเปียกอสในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามเป๊ป กาเดโอล่ายังคงเชื่อมั่นว่าอาเกโรนั้นซึ่งเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสร จะมีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์ในเกมบิ๊กแมตช์ที่ต้องรับมือกับจ่าฝูงและแชมป์เก่าอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษสุดสัปดาห์นี้ ตอนนี้เรายังไม่รู้ เขาค่อยๆมีอาการดีขึ้น แต่ตอนนี้พวกเรายังไม่รู้อะไรทั้งนั้น เป๊ป กาเดโอล่าเริ่มกล่าว เราไม่อยากให้เขาต้องกลับไปบาดเจ็บอีกครั้ง แต่ในตอนนี้เขาเองก็กำลังมีอาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆ มันไม่ได้มีอะไรที่อันตรายมากนัก เหมือนกับตอนที่เขารู้สึกบางอย่างในเกมล่าสุด ที่เขาลงสนามพบกับเวสต์แฮม ดังนั้นเขาจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ ผมไม่รู้ว่าในเกมพบกับลิเวอร์พูลหรือเปล่า แต่หลังจากพักเบรกทีมชาติ แน่นอนว่าเขาจะพร้อมลงสนาม เป๊ป กาเดโอล่ากุนซือชาวสเปนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้สัมภาษณ์ มาหงแน่นอนผอ.กีฬาซอบวกฟันธงฮาแลนด์จะย้ายซบลิเวอร์พูลแน่ คริสตอฟ ฟอยผู้อำนวยการด้านการกีฬาของซาวบวกมั่นใจว่าเออร์ลิง เบลฮาแลนด์หัวหอกของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั้นจะย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลในวันใดวันหนึ่งพร้อมเชื่อว่าดาวเตะชาวนอร์เวย์สามารถโชว์ฟอร์มเก่งไปได้อีกถึง10ปีต่อจากนี้ คริสตอฟ ฟอยผู้อำนวยการด้านการกีฬาของสโมสรเรดบูลซาลบวกสโมสรสุดแกร่งของประเทศออสเตรียแสดงความเชื่อมั่นว่าเออร์ลิง เบลฮาแลนด์กองหน้าคนเก่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั้นจะย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลในช่วงใดช่วงหนึ่งในอาชีพการค้าแข้งของเขาอย่างแน่นอน ในช่วงครึ่งแรกของฤดูกาล 2019-2020 ฮาแลนด์โชว์ฟอร์มสุดโหดด้วยการทำไปได้ถึง 29 ประตูจากการลงเล่นในทุกรายการ 22 นัด ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาตกเป็นข่าวกับหลายทีมดังอย่างเช่นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และลิเวอร์พูลเป็นต้น ก่อนที่สุดท้ายทางด้านของเสือเหลืองจะได้ตัวเขาไปครอบครอง และตอนนี้แข้งวัย 20 ปีก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับที่นั่น ด้วยการยิงได้ถึง 24 ประตูจากการลงเล่น 27 นัดในทุกรายการ ทั้งนี้คริสตอฟ ฟอยได้ไปออกรายการโทรทัศน์ร่วมกับโรธา มัทธิอุสอดีตตำนานดาวเตะชาวเยอรมนี และพอถึงในช่วงที่มัทธิอุสบอกว่าลิเวอร์พูลอาจจะเป็นทีมต่อไปที่เออร์ลิง เบลฮาแลนด์นั้นจะย้ายไปร่วมงานด้วย ทางด้านของฟรอยก็พูดขึ้นมาว่า แน่นอนว่าลิเวอร์พูลนั้นจะเป็นทีมที่เขาจะย้ายไปร่วมงานด้วยอย่างแน่นอน ที่จริงแล้วเขาสามารถเล่นให้กับทีมไหนก็ได้ในโลกนี้ เขาจะสามารถทำผลงานในวงการฟุตบอลยุโรปได้อย่างยอดเยี่ยมไปอีก10 ปีต่อจากนี้ได้เลยทีเดียว เพราะเขานั้นมีสภาพจิตใจที่ดี มีความมุ่งมั่นสูง และมีความมั่นใจในตัวเองอีกด้วย คริสตอฟ ฟลอยด์ผู้อำนวยการด้านการกีฬาของเรดบูลซาลบวกให้สัมภาษณ์ แฟนหงส์มีลุ้น อาลาบาแจงอนาคตกับบาเยิร์นชัดเจนแล้ว ดาวิด อาลาบากองหลังตัวเก่งของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกออกมาชี้แจงทุกเรื่องเกี่ยวกับอนาคตของเขากับเสือใต้ หลังนักเตะไม่ยอมขยายสัญญาฉบับใหม่ โดยเจ้าตัวยืนยันว่ายังไม่คิดเรื่องอนาคตในเวลานี้ แต่ระบุว่าช่วงที่ผ่านมาไม่ได้ติดต่อกับสโมสรไหนทั้งสิ้น ดาวิด อาลาบาแนวรับสารพัดประโยชน์ของบาเยิร์นมิวนิกสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมนี เปิดใจเกี่ยวกับอนาคตในงานแถลงข่าวก่อนเกมพบเรดบูลซัลซ์บวร์กในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มของกลุ่ม A สตาร์ทีมชาติออสเตรียนั้นเป็นกำลังหลักของทีมมาหลายฤดูกาล แต่อนาคตของเขาก็เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนตลอดช่วงที่ผ่านมา หลังจากที่แข้งวัย 28 ปีกำลังจะหมดสัญญากับทีมในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าอยู่แล้ว แต่กลับไม่มีสัญญาณว่าเขาใกล้ที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่เลย โดยมีหลายทีมที่ตกเป็นข่าวว่ากำลังให้ความสนใจในตัวเขา อย่างเช่นยูเวนตุสและแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยเฉพาะหงส์แดงลิเวอร์พูลที่ก่อนหน้านี้ได้คว้าตัวเตียโกอัลกันตาล่ามาจากเสือใต้แล้วหนึ่งคน โดยหลังจากที่เจ้าตัวนั้นเงียบอยู่นาน อาลาบาได้ใช้โอกาสในการนั่งแถลงข่าวก่อนเกมที่พบกับเซาบวก เพื่อชี้แจงเรื่องสถานการณ์ของเขาว่า ผมได้ยินข่าวนี้เหมือนกับทุกๆคน ผมไม่สามารถพูดได้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป ผมยังมีความสุขในการเล่นให้กับบาเยิร์น ผมรู้สึกพอใจและแฮปปี้กับการเป็นส่วนหนึ่งของทีมนี้ ส่วนเรื่องของอนาคตผมไม่สามารถพูดได้ เพราะไม่มีใครพูดคุยกับผมในเรื่องนี้อย่างเป็นทางการ เราจะต้องรอดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงหลังจากนี้ แนวทางที่ผมแสดงให้เห็นในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมา เหมือนกับแนวทางที่ไบเยิร์นมิวนิกต้องการให้ผมแสดงออก ผมเข้าใจว่าแฟนบอลรู้สึกผิดหวังในตัวผม แต่ผมก็อยากให้เรื่องนี้เป็นเรื่องภายใน ผมเข้าใจเหตุผลที่หลายๆคนรู้สึกผิดหวัง ผมสามารถการันตีกับแฟนบอลทุกคนได้เลยว่า เรื่องของจำนวนเงินอย่างที่สื่อรายงานออกมามันไม่ได้เป็นความจริงแต่อย่างใด ส่วนคำถามที่ว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่เจ้าตัวจะย้ายไปเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ในเรื่องนี้อาลาบาได้กล่าวว่า ผมไม่เคยคิดเกี่ยวกับเรื่องอนาคตของผมในเวลานี้ เพราะบาเยิร์นต้องมาก่อนเสมอ ผมไม่คิดเกี่ยวกับทางเลือกอื่นเลย และผมก็ไม่ได้ติดต่อกับสโมสรอื่นๆด้วยเหตุผลเรื่องเงินแน่นอน ดาวิด อาลาบา กองหลังตัวเก่งของบาเยิร์นมิวนิกให้สัมภาษณ์ สำหรับดาวิด อาลาบานั้น เจ้าตัวอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกมาตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นแข้งเยาวชน จนถึงปัจจุบันนี้ เขาผ่านการลงสนามให้กับทีมเสือใต้มาแล้วมากกว่า 400 นัดด้วยกัน แล้วแฟนลิเวอร์พูลอยากจะได้ตัวดาวิด อาลาบาเข้ามาเป็นกองหลังของเราในฤดูกาลหน้าหรือเปล่า และคิดว่าลิเวอร์พูลของเราควรจะซื้อตัวเขามาร่วมทีมหรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าหากคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวัน วันละ 3 รอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเรา ที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจ คุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับ ขอบคุณครับ